การประกวด Miss Country Thailand เพื่อเฟ้นหาเยาวชน บุคคลทั่วไป สุภาพสตรี และสตรีข้ามเพศ ทุกจังหวัดในประเทศไทย เพื่อส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม กล้าแสดงออกเพื่อนำไปสู่การพัฒนาฝีมือ ด้านการบันเทิง และต่อยอดอาชีพ รวมไปถึงการพัฒนาสังคม โดยร่วมกับสมาคมพัฒนาชนบท เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการสร้างรายได้ และอาชีพ รายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่าย จะนำไปต่อยอดโครงการเพื่อสังคมของผู้เข้าประกวดต่อไป
ครับก็วันนี้นะครับเป็นงานการประกวด Miss Country Thailand ปีแรกครับ 2023 ก็คือวัตถุประสงค์ของงานวันนี้เราประกวดจัดเวทีนี้ขึ้นมาเพื่อให้น้องๆที่มีความสามารถแต่ยังขาดโอกาสที่จะเข้าสู่วงการนี้ได้มาฝึกนะครับ ที่นี่คือเวทีแรกหรือว่าเป็นบันไดก้าวแรกนะครับ ตามโครงการของสมาคมพัฒนาชนบทที่ชื่อว่า โครงการบันไดสานฝันสู่วันเป็นดาวนะฮะโครงการบันไดสานฝันสู่วันเป็นดาวเนี่ยจะมีเกี่ยวกับวงการบันเทิงอาชีพเราจะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับทุกคนทุกอาชีพ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอาชีพ คืออาชีพเกี่ยวกับวงการบันเทิงทั้งหมดจะอยู่ในโครงการบันไดสานฝันสู่วันเป็นดาวของสมาคมพัฒนาชนบท ดังนั้นโครงการที่เราจัดขึ้นมานี้ก็คือเป็น บันไดก้าวแรกให้กับน้องๆที่อยากจะขึ้นเข้ามาในอาชีพนี้ได้มีที่ยืนที่เล่นนะครับ โดยที่เราสนับสนุนทุกอาชีพอย่างเต็มที่เพื่อให้เขาได้มีอาชีพที่ดีในสังคมครับ
อ๋อ ครับผมใช่ครับครับผมครับก็คือในเวทีนี้เราไม่ปิดกั้นนะครับเราไม่ปิดกั้นเราต้องการให้สิทธิเท่าเทียมกันทั้งสตรีแล้วก็สตรีจะเรียกผมไม่อยากเรียกสตรีข้ามเพศเลยอยากจะเรียกว่าผู้ที่มีจิตใจอยากเนี่ยเป็นสุภาพสตรีดีกว่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ให้โอกาสในตรงนี้นะครับผมครับ
ครับจริงแล้วที่ว่าเป็นสตรีข้ามเพศนั้นเป็น สตรีที่ข้ามเพศมาคือแปลงเพศแล้วเรียบร้อยนะฮะคือแปลงเพศแล้วเรียบร้อย
ที่แปลงไปแล้วแปลงไปแล้วครับผมครับ
ดังนั้นคือผู้ที่เข้ามาประกวดตรงนี้ทำไมต้องแปลงเพศแล้ว ก็เพราะว่าตอนช่วงเก็บตัวฮะช่วงเก็บตัวของเราอ่ะจะมีการรวมกันเลยโดยที่เราไม่เลือก เราไม่ให้ใครรู้ว่าคนไหนเป็นสตรีข้ามเพศหรือคนไหนเป็นสตรีแท้ อันนี้คือคอนเซปต์ของเวทีเราครับ
แม้แต่แบบว่าการตัดสินเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าแม้แต่ว่าขณะที่เราเรียกแนะนำชื่อน้องๆบนเวทีเนี่ยเราก็จะไม่มีการบอกนะครับว่านางสาวหรือนายอะไรก็จะเป็นชื่อเลยนะฮะไม่มีการแบบว่าแยกแยะให้ไม่แม้แต่กรรมการนะครับก็จะไม่ทราบนะครับว่าใครเป็นผู้หญิงแท้หรือว่าครับน้องๆที่ข้ามมาครับผมครับ ก็คาดหวังว่าจะให้โอกาสกับน้องๆแหละครับใช่ไหมที่ตามที่ท่านนายกสมาคมกล่าวไปว่าอยากให้โอกาสกับน้องที่นะฮะที่ไม่มีที่ยังไงอะขาดโอกาสเพราะว่าของเราเนี่ยเข้ามาโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะไม่เสียอะไรเลยนะครับเราไม่อยากให้น้องๆเนี่ยไปถูกหลอกอะไรแบบนั้นพูดตรงๆไปงั้นแล้วกันเราก็สร้างเวทีนี้ขึ้นมาเพื่อให้โอกาสจริงๆครับโดยเฉพาะน้องๆที่ขาดโอกาสนะครับฮะ
แล้วก็คาดหวังที่อยากจะให้น้องๆนะครับได้มี ได้รักอาชีพที่ตัวเองอยากจะเป็นเราก็คาดหวังที่สุดเลยว่าน้องๆเขาจะเดินไปถูกทางแล้วก็ใช้เวทีนี้เป็นเวทีก้าวหนึ่งที่เขาจะไปสู่ความสำเร็จเป็นดาวให้ได้ฮะ
ครับมันนอกจากที่ผมขอเสริมนิดนึงนะฮะคือนอกจากว่าการประกวดนี้แล้วเนี่ยหลังจากการประกวดนี้จบลงไปเนี่ยไม่ใช่ว่าน้องๆเนี่ยนะฮะ จะต้องแบบเหมือนกับว่าไปเลยหายไปเลยไม่ใช่น้องๆบางคนเนี่ยนะฮะอาจจะมีโอกาสได้เป็นพิธีกรได้เป็นนักร้องหรือว่านักแสดงเพราะว่าในโครงการของเราเนี่ยนอกจากบันไดสานฝันสู่เป็นดาวในการประกวดนางงามนี้แล้วเนี่ยนะฮะเรายังมี
ใช่ครับ
แผนการต่อไปซึ่งจะทำรายการบันเทิงนะครับซึ่งขอให้ติดตามต่อไปแล้วกันว่า ทางของเราเนี่ยจะเป็นอะไรครับผมครับ
ความจริงแล้วมีหลายด้านบันเทิงนะครับเมื่อสักครู่ที่บนเวทีน้องๆก็มาจากโครงการบันไดสานฝันสุวรรณพิดาวนะครับที่เรานำมาเข้ามา
ในปีแรกเนาะครับในปีแรกครับผมครับ
ใช่ครับนั้นคือประกวดทั้งร้องเพลงทั้งอะไรอย่างคุณเทนดากอนที่อยู่บนเวทีนั้นก็คือเป็นโครงการที่เขาเข้าร่วมประกวดร้องเพลงนะครับก็ได้ผ่านเข้ารอบเข้ามาใช่ไหมครับนี่ก็เอามาโชว์อย่างน้องจ๋าจ๋านักกีฬาทรก็น้องเขาก็อยู่ใน
ครับ
เวทีนี้เหมือนกันเมื่อก่อนน้องเขาอยู่ ค่ายหนึ่งค่ายไหทองคำนะฮะก็
ครับ
มาช่วยเหลือสังคมโดย มาค่ายในสมาคมพัฒนาชนบทของเรานี่แหละ
ครับผมครับ
คือเขาเรียกว่าค่ายตามากิเรคคอร์ดนะครับตรงนี้นะฮะ
ครับผมครับ และ
นี่คืออาชีพอีกอาชีพหนึ่ง
ครับผมครับ
พิเศษที่ให้ติดตามปีนี้ปีแรกอยากจะให้ทุกท่านติดตามในเรื่องของ การประกวดที่ใช้ผ้าของไทยจริงๆเอามาออกแบบโดยน้องเป็นผู้ออกแบบเองน้องออกแบบน้องเอามาตัดเองเขาเรียกว่าผ้าปาเต๊ะของทางใต้ที่จะเอามาออกแบบเป็นเดรสสั้นเพื่อใส่ใน งานในวันจริง
แต่วันประกวดนะวันจริงครับผมครับผมครับ
ในวันจริงนะครับที่จะขึ้นมาว่าน้องๆแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยจะใช้ผ้าเนี่ยและดีไซน์ด้วย น้องเองออกมาเป็นไงและรวมทั้ง อย่างที่ผมบอกว่าเวทีนี้เป็นเวทีถ้าสาวงามอย่างเดียว ไม่มงนะครับสาวงามอย่างเดียวไม่มงต้องเป็นนักพัฒนาสังคมด้วยจึงเป็นนางฟ้านักพัฒนา
ครับ
ทรงคุณค่าสง่างามนำสังคม
ครับผม
ดังนั้นนะน้องๆที่เข้ามาประกวดเนี่ยต้องมีโครงการจะลงทำ CSR หรือว่าเข้าไปช่วยเหลือสังคมอย่างไงบ้างแล้วก็คะแนนโหวตทุกโหวตเนี่ยเราก็จะนำเงินจากการโหวตเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือสังคมพัฒนาสังคมโดยน้องๆคิดโครงการขึ้นมาว่าน้องจะไปพัฒนาสังคมในเรื่องใดช่วยเหลือด้านใดอย่างเช่นว่าวันนี้น้องๆขาด ชุมชนของน้องขาดการช่วยเหลือในด้านการศึกษาเราก็จะนำเงินรายได้จากตรงนี้นะครับเข้าไป ร่วมในการช่วยเหลือของน้องคนนั้นได้อย่างเต็มทุกบาททุกสตางค์ครับ
ครับผมก็การประกวดนี่คือครับโทษครับจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 29 เมษายนนะครับ ถ่ายทอดสดทางบอกได้ใช่ไหมครับทางสถานี
ททบ 5
ท ท5นะครับส่วนเรื่องเวลานะครับ
เวลาก็
ครับผม
บ่าย 2 ถึง
บ่าย 2
4 โมงเย็น
ครับผมครับครับ
นะครับอันนี้คือแล้วก็ ที่ประกวดนั้นเราจะเข้าเก็บตัววันที่ 25 เมษายนน้องๆทุกคนสาวงามทุกคนจะเข้าเก็บตัวที่ โรงแรมทาราแกนนะครับทาราแกนของหนึ่งเนี่ยแหละนะฮะเก็บตัววันที่
โรงแรม
25 เมษายนรอบ prelim ก็คือวันที่ 27 นะครับวันที่ 27 เมษายนแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นรอบห้องดำในวันที่ 28 นะครับและ 29 final ครับ
ครับผม